สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ก็ จะพาเพื่อนๆมา รู้จักแนะนำเพื่อนๆเกี่ยวกับ การแก้ไขนะครับ ต้นบอนสีของเราที่ เอียงหาแสงนะครับคือทรงต้นทรงพุ่มไม่ตรงนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ปลูกบอนสี ที่ไม่มี โรงเรือนนะครับที่วางไว้ตาม ต้นไม้หรือ วางไว้บริเวณ บ้านนะครับ ซึ่งแสง จะส่องมาด้านใดด้านหนึ่ง นะครับเขาก็จะเอียงหาแสง นะครับทรงต้นเขาก็จะไม่สวยนะครับคือไม่ ตั้งตรง นะครับผมก็ มีปัญหาเหมือนกันนะครับเพราะว่า ยังไม่ได้ทำโรงเรือนนะครับโรงเรือน นะครับ ก็ผมก็จะวางไว้ ตาม ต้นไม้นะครับ ใต้ต้นไม้นะครับ นะครับเขาก็จะเอียงตอนเช้า เขาก็จะเอียง หาแสงนะครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับง่ายๆ นะครับ ซึ่งผมก็ดูจาก YouTube บ้างหรือฟัง ท่านอื่นๆหรืออ่าน ใน คอลัมน์ที่เกี่ยวกับบอนสีมานะครับเขาก็มีมีวิธีการแก้ไขเบื้องต้น นะครับก็คือ ให้เราหมุนกระถางนะครับ หมุนกระถาง สองสามวัน ก็หมุนกระถางอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าถ้าเขาเอียงออก ก็หมุน ฝั่งที่เอียงออกเข้านะครับ สักประมาณวันหนึ่ง เขาก็จะกลับคืนนะครับ อันนี้การแก้ไข ปัญหาง่ายๆนะครับ มาดูต้นที่ เอียงนะครับ ต้นที่เขาเอียงหาแสงสำหรับ บอนสีของผมนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ต้นนี้นะครับ ชายชนนะครับ คือผมก็จะหมุนนะครับ ตรงนี้ เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้อยู่ตรงนี้นะครับแสง อ่า แสงก็จะมาทางด้านที่ตะวันออกนะครับเขาก็จะเอียงหาหาแสง นะครับ ผมก็จะหมุน หมุนที่เขาเอียงออกนะครับหมุนเข้านะครับ อีกสักประมาณครึ่งวันหรือหนึ่งวันเขาก็จะค่อยๆ เอียงกลับขึ้นมานะครับ สัก สองสามสี่วันเราก็จะทำครั้งหนึ่งนะครับ วิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้น อันนี้ก็ก็เหมือนกันครับเมื่อวาน เมื่อวานจะอยู่อย่างนี้นะครับเขาก็เอียงรับแสงทางด้านทิศตะวันออกตอนเช้า หงเหินนะครับบอนหงเหิน กัดสีสวยเลย เมื่อวานเมื่อวานผมก็จะหมุนเข้านะครับ หมุนเข้า อีกสักหน่อยเขาก็จะ เอียง กลับขึ้นมานะครับ บอนสีเราก็ จะ อยู่ในทรงที่ตั้งตรงนะครับ ก็คือสรุปแล้วก็คือ การหมุนกระถางนั่นเองนะครับหมุนกระถาง ถ้า ฝั่งไหนที่เขาเอียงมากเริ่มเอียงหาแสงแล้วก็หมุนไป ฝั่งตรงข้ามนะครับวิธีการแก้ปัญหาบอนสีไม่ตรง เขาเอียงหาแสง ทรงพุ่มไม่สวยนะครับ ก็แค่หมุนปรับกระถาง นะครับ แต่จะ วิธีการจะ แก้ปัญหาได้ถาวรก็คือเรามีโรงเรือนนะครับโรงเรือน แล้วก็ไม่ โรงเรือนเราก็ ไม่มีไม้ใหญ่รอบๆนะครับ บอนสีเราก็จะ ตั้งตรงตลอดนะครับ แต่สำหรับท่านที่ไม่มีพื้นที่นะครับ เลี้ยงไว้ ภายในบ้านหรือ ใต้ร่มไม้หน้าบ้านนะครับเราก็แก้ปัญหา โดยการหมุนหมุนกระถางก็ได้นะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆที่ ปลูกเลี้ยงบอนสีนะครับ ผมก็ ชอบในสีสันความสวยงามของเขานะครับก็มี ไม่เยอะนะครับ ก็ เอา เทคนิค มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสำหรับคลิปหน้าจะมีสาระอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆก็ ฝากติดตาม ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ มีมาฝากเพื่อนๆ เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ